สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆ มาตัดหน่อไม้นะคะ ฝนก็จะมา หน่อไม้ก็จะเอาค่ะ อันนี้หน่อใหญ่แล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ย มดขึ้นเต็มเลยค่ะ มันต้องตัด หน่อใหญ่อะค่ะ นี่หน่อหนึ่งค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่หน่อหนึ่งค่ะเนี่ย รีบตัดค่ะ ฝนก็จะมา ฝนก็จะตก หน่อไม้ก็จะรีบเอาค่ะ นี่ตัด ตัดหน่อไม้แล้วค่ะ ตัด ไอ้ ไอ้นี่จะแก่นไปหน่อย จะแข็งไปหน่อยค่ะ นี่แขนงค่ะ แขนงเยอะๆ เดี๋ยวนะคะ นี่แขนงหน่อไม้นะคะ นี่แขนงนึง เดี๋ยวเรา เราเดินหาหน่อก่อนค่ะ หาหน่อไม้ก่อน แขนงเอาทีหลังค่ะ นี่ค่ะ แขนงหน่อไม้ เยอะเลยค่ะ ไม่งั้น เอาหน่อก่อนค่ะ เราจะเอาหน่อก่อน เพราะหน่อเยอะค่ะ นี่ค่ะหน่อหนึ่ง นี่ค่ะ นี่หน่อหนึ่ง นี่หน่อหนึ่งค่ะ เอาหน่อ เอาหน่อใหญ่ก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะหน่อหนึ่ง ค่ะ เอาไปทำหน่อไม้ดองก็ได้ค่ะ หรือเราจะไปทำ เอ่อ ไว้ทำเป็นซุปหน่อไม้ก็ได้ค่ะ เราเอาหน่อไม้ไปเผาก่อนนะคะ แล้วก็เอาไว้ซุป หรือทำเป็นหน่อไม้ปิ๊บก็ได้ค่ะ หน่อไม้ดองกับหน่อไม้ปิ๊บ